เรื่องราวมิตรภาพในสวนดอกไม้ตอนที่ สิบห้า รอยทางแห่งความทรงจำเมื่อฤดูใบไม้ผลิเริ่มปลุกชีพในสวนอย่างอ่อนโยนดอกไม้ที่เคยหยุดนิ่งในฤดูหนาวกลับกลับมาบานสะพรั่งอีกครั้งสวนแห่งนี้แสดงให้เห็นถึงพลังแห่งการเริ่มต้นใหม่และความงามที่มาพร้อมกับความทรงจำที่ไม่เคยเลือนหาย ลินดายืนอยู่ตรงแปลงที่เคยปลูกต้นซากุระเล็กๆที่ตอนนี้ได้กลายเป็นต้นไม้ที่สูงส่งกว่าเดิมกิ่งก้านอ่อนโยนที่เคยอ่อนแอในฤดูหนาวกลับส่องประกายความสดใสในแสงอาทิตย์เช้าวันใหม่ที่สดใสทำให้หัวใจเธออบอุ่นขึ้นทุกครั้งที่ได้มองเห็นรอยยิ้มของธรรมชาติ ในขณะเดียวกันเสียงก้าวเท้าที่คุ้นเคยจากทางเข้าทางสวนก็ดังขึ้นอีกครั้งลินดาหันไปเห็นชายหนุ่มผมดำสวมเสื้อผ้าสบายๆและถือกล้องถ่ายรูปอยู่ในมือเขาดูเหมือนจะมองหาอะไรบางอย่างในสวนนี้อย่างละเอียดอ่อน สวัสดีครับชายหนุ่มยิ้มแววตาอบอุ่นขณะที่เดินเข้ามาใกล้ลินดา สวัสดีค่ะคุณมาสนใจสวนของเราเหรอคะลินดาถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ชายหนุ่มพยักหน้า ผมชื่อธีรนัย ครับ ผมเป็นนักถ่ายภาพและรักในธรรมชาติผมได้ยินชื่อเรื่องราวของสวนนี้จากหลายๆคน จึงอยากมาสัมผัสบรรยากาศด้วยตนเอง ลินดายิ้มตอบ ยินดีต้อนรับค่ะ สวนนี้มีเรื่องราวมากมายที่ถูกถ่ายทอดผ่านทุกใบไม้และทุกดอกไม้ ธีรนัยเริ่มสำรวจสวนอย่างตั้งใจเมื่อเขาเดินผ่านทางเดินที่ลินดาได้จัดไว้ด้วยหินเรียงรายเขาได้พบกับมุมเล็กๆที่เป็นที่นั่งพักผ่อนของผู้ที่รักในความเงียบสงบและที่นั่นเองที่เขาได้บันทึกภาพแสนสวยของแสงอาทิตย์สาดส่องผ่านใบไม้ในเวลาที่ทุกอย่างดูเหมือนจะหยุดนิ่งงอ หลังจากนั้นลินดาและธีรนัยได้นั่งคุยกันเกี่ยวกับความทรงจำในอดีตของสวนทั้งเรื่องราวของเอเดนจดหมายเก่าแก่ที่ลินดาเคยเก็บไว้และความหมายของการดูแลสวนที่ไม่เพียงแต่เป็นงานอดิเรกแต่เป็นการรักษาสมดุลของความทรงจำและความฝัน คุณรู้ไหมคะเมื่อบางครั้งฉันมองดูดอกไม้ในสวนนี้ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าทุกดอกนั้นบอกเล่าเรื่องราวของคนที่เคยเดินผ่านที่นี่ทั้งเรื่องราวที่อบอุ่นและแม้แต่ความเศร้าลินดาพูดด้วยน้ำเสียงที่ผสมผสานระหว่างความคิดถึงและความหวัง ธีรนัยจ้องมองไปที่สวนมันเหมือนกับสวนนี้เป็นแหล่งรวมของความทรงจำและทุกภาพที่ผมถ่ายลงไปก็เป็นการบันทึกเรื่องราวเหล่านั้นไว้ให้คงอยู่ตลอดไป เวลาผ่านไปอย่างช้าๆ เมื่อแสงอาทิตย์เริ่มอ่อนลงลินดาและธีรนัยได้เดินออกไปตามทางเดินที่ทอดยาวผ่านสวนทั้งคู่ได้แลกเปลี่ยนความคิดและความฝันเกี่ยวกับอนาคตของสวนดอกไม้แห่งนี้ ธีรนัยสัญญาว่าผมจะมาเยี่ยมสวนนี้เป็นประจำเพื่อเก็บบันทึกความงดงามและส่งต่อเรื่องราวที่นี่ให้กับคนอื่นๆด้วยภาพถ่ายที่บอกเล่าเรื่องราวแห่งมิตรภาพ ลินดายิ้มอย่างอบอุ่น ถ้าเช่นนั้น สวนนี้จะไม่เคยเหงาอีกต่อไป เพราะทุกครั้งที่คุณมาถ่ายภาพคุณก็ช่วยเติมเต็มความทรงจำให้มัน ในยามค่ำคืนที่ดาวกระจายประกายบนท้องฟ้าลินดานั่งอยู่บนม้านั่งที่เคยเป็นที่พักพิงของความคิดถึงเขียนบันทึกลงในสมุดเล่มเก่าวันนี้ฉันได้พบกับธีรนัยคนที่มาช่วยบันทึกเรื่องราวของสวนนี้ให้คงอยู่ในใจของผู้คน เธอจดไว้ว่าสวนแห่งนี้คือรอยทางแห่งความทรงจำที่ทุกคนสามารถเดินผ่านได้และไม่ว่าพรุ่งนี้จะมีกี่รอยทางใหม่ความทรงจำที่ดีนั้นจะคงอยู่ตลอดไป